นักวิทยาศาสตร์นะครับทำรายงานเฉลิมฉลองการทำงานครบรอบ สาม ปีของกล้องโทรทรรศน์อวกาศที่ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยมีมา นั่นคือ JWST หรือว่า James Webb นั่นเองนะครับทำงานมาครบ สาม ปีแล้วนะฮะวันนี้เรามาดูกันว่า สาม ปีที่ผ่านมา James Webb ทำอะไรให้เราบ้าง เรื่องเล่าอวกาศ นี่คือกล้องโทรทรรศน์อวกาศที่มีมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ความมหัศจรรย์ของ James Webb เนี่ยนะฮะน่าทึ่งหลายอย่างมากนะครับ เป็นกล้องที่ราคาแพงที่สุดเท่าที่มนุษย์โลกเคยสร้างมานะครับ แล้วก็เป็นโครงการที่น่าหวาดเสียวที่สุด มีเป็นสารคดีนะฮะอยู่ใน Netflix ใครไปดูได้นะครับ James Webb คือตอนใกล้ๆวันที่จะปล่อยเนี่ยนะฮะยังแก้ปัญหาเรื่องของโอกาสในความผิดพลาดเนี่ยนะฮะ ยังแก้ให้หมดไปไม่ได้เลย หรือว่าให้เหลือน้อยลงไม่ได้ นะฮะตื่นเต้นมากนะฮะเป็นหลักการที่มนุษย์ไม่เคยทำมาก่อน นั่นก็คือการเอากล้อง ไปลอยอยู่ในอวกาศ แล้วต้องการที่จะให้มันลอยอยู่ไกลออกจากโลกด้วยนะฮะ เพื่อที่จะ ไม่ให้มีแสงรบกวนจากดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับ ก็จะใช้เงาโลกเนี่ยเป็นตัวบัง JWST เนี่ยถูกส่งไป วางอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่า Lagrange Point นะครับ Lagrange Point คือตำแหน่งที่ รัศมีของการโคจรเนี่ยนะฮะมันจะมีอิทธิพลต่อแรงดึงดูดของโลก ซึ่งถ้าวัตถุใดวัตถุหนึ่งไปอยู่ใน Lagrange Point นั้น วัตถุนั้นจะโคจรตามโลกไป จะหมุนรอบดวงอาทิตย์ตามโลก นะฮะซึ่ง Lagrange Point มีทั้งหมด ห้า จุดด้วยกัน ก็มีตั้งแต่อ่าถ้าถ้าโลกหันหน้าไปดวงอาทิตย์ ก็จะมีจุดที่หนึ่งคือจุดที่ระหว่างโลกไปดวงอาทิตย์นะฮะห่างออกไปหนึ่งล้านห้าแสนกิโลเมตร หนึ่งล้านห้าแสนกิโลเมตรหันไปทางดวงอาทิตย์ ซึ่งทุกวันนี้มีกล้องที่สำรวจรังสีของดวงอาทิตย์อยู่ตรงนั้น กับมุมตรงข้ามกันครับ ข้ามไปเลยด้านหลัง ก็คืออาศัยเงาโลกบังเจมส์เว็บนะฮะหนึ่งล้านห้าแสนกิโลเมตรเนี่ยเจมส์เว็บทุกวันนี้ไปอยู่ตรงนั้น นะครับ แล้วก็ยังมีจุดด้านซ้ายด้านขวาอีกนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เรายังไม่ได้ใช้ประโยชน์ตรงนั้นนะฮะนี่คือความมหัศจรรย์ของเจมส์เว็บครับว่าไปอยู่ไกลถึงหนึ่งล้านห้าแสนกิโลเมตร ใช้โลกบังแสงจากดวงอาทิตย์เพื่อถ่ายภาพจักรวาลให้ได้มากที่สุด นะครับ ถูกส่งไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นความร่วมมือกันของหลาย ๆ หน่วยงานนะครับ ผมอาจจะจำชื่อหน่วยงานไม่หมดต้องขออภัยด้วย ก็คือมี NASA แน่นอน แล้วก็มี อี เอส เอ นะครับ หน่วยงานอวกาศยุโรปนะครับ แล้วก็มีหลายหน่วยงานที่หุ้นกันทำโครงการนี้นะฮะ ทำงานมา สาม ปีแล้วครับ ตอนที่ส่งไปเนี่ยยังมีข้อผิดพลาดที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อผิดพลาดอยู่เลย แต่เขาแก้ไขเขาปรับปรุงและพัฒนา ข้อผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นตอนแรกเนี่ยตอนสร้างยานเสร็จทีแรกมีข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ สองหมื่นหกพันห้าร้อย ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ใช้เวลาห้าปีแก้ไขจนเหลือ สองพันห้า สองพันห้าร้อย หรือ สองพันหกร้อย นี่แหละแล้วก็ตัดสินใจส่งไปนะความยากคือ เจมส์เว็บเนี่ยมันเป็นกล้องโทรทัศน์อวกาศที่มันใหญ่มาก จะถูกส่งออกไปเนี่ยก็ต้องพับนะฮะแผงโซล่ากับแผงรับสัญญาณอะไรเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะต้องกางออกและหุบได้จะต้องเป็นระบบ servo motor เพื่อที่จะกางออกนะฮะเมื่อไปถึงจุดที่มันทำงานนะครับ พอไปถึง ก่อนก่อนจะใส่จรวดขึ้นไปก็ต้องบีบมันให้เล็กที่สุดนะฮะพับมันให้เล็กที่สุดแล้วก็ขึ้นไปบนอวกาศแล้วก็ไปกางนะฮะระหว่างทางที่เดินทางไปเนี่ยตอนส่งไปเนี่ยก็ค่อยๆกางไปในตัวนะฮะโอ้ใช้เวลาประมาณสองเดือนมั้งเดินทางไปหนึ่งล้านห้าแสนกิโลเมตรกว่าจะไปถึงจุด Lagrange point แล้วไป stay ตรงนั้นได้แล้วก็ต้องลุ้นอีกว่ากางอุปกรณ์แล้วทำงานได้ครบหรือไม่ ในที่สุดก็ครบนะครับแล้วก็ทำงานมาครบสามปีแล้วนะฮะ โจชัว ลอตริงเกอร์ผู้ช่วยนักดาราศาสตร์จากสถาบันวิทยาศาสตร์กล้องโทรทัศน์อวกาศ เอส ที เอส ซี ไอ และยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านดาวเคราะห์นอกระบบนะครับคุณลอตริงเกอร์เนี่ยยังไปร่วมมือกับคนที่เขียนบทความอีก ยี่สิบ สิ่งพิมพ์นะฮะ รวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่ JWST ได้ทำงานมานะฮะเขาบอกว่าสิ่งที่เราได้จาก เจมส์เว็บก็คือการศึกษาดาวเคราะห์นอกระบบเพราะมันเป็นกล้องที่มีความสามารถในการถ่ายไกลมากๆนะฮะ มันมีความสามารถในการถ่ายไกลมากๆจนกระทั่งมันไม่สามารถถ่ายดาวเคราะห์ที่อยู่ในระบบสุริยะของเราเองได้ ผมเคยตั้งคำถามว่าทำไมอ่ะทำไมเราไม่เอาเจมส์เว็บอ่ะถ่ายยูเรนัสเนปจูนพลูโตอะไรเงี้ยถ่ายรูปมาเยอะๆเราจะได้มีข้อมูลเยอะขึ้นไม่ใช่เราได้แค่ภาพจาก Voyager สองแค่นั้นผลปรากฏว่าน้องกรณ์ เค ที เคยทำสกู๊ปเรื่องหนึ่งบอกว่าทำไมเจมส์เว็บถึงถ่ายพลูโตหรือถ่ายเนปจูนยูเรนัสได้ไม่ชัด นะฮะน่าจะเป็นเพราะว่ากำลังขยายของภาพมันเนี่ยนะฮะมันมันถ่ายได้ไกลมากจนมันไม่สามารถถ่ายได้ใกล้มันเหมือนกล้อง tele อะกล้อง tele zoom ใหญ่ๆที่เป็นกระบอกยาวๆอะระยะโฟกัสใกล้สุดนี่คือ เกินเก้าสิบเซนขึ้นไปนะเกินเมตรหนึ่งขึ้นไปนะฮะเพราะฉะนั้นใกล้มากก็จะถ่ายไม่ได้นะครับคุณลอตริงเกอร์ ทำรายงานเรื่องนี้ขึ้นมาสรุปนะครับว่า สามปีที่ผ่านมา JWST เนี่ยโอ้โหสำรวจดาวเคราะห์นอกระบบไปได้มากน้อยแค่ไหน ตามภาพนี้เลยครับ นี่ออกมาเป็น stat นะครับ ก็คือ JWST นะครับนะฮะตอนนี้เนี่ย สำรวจดาวเคราะห์ที่อยู่ในเป้าหมายของเราเนี่ยนะฮะทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดดวง ทำงานไปแล้ว สามพันห้าร้อยยี่สิบ ชั่วโมงด้วยกัน นะครับ โดยที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ดวงนี้นะฮะ แบ่งออกเป็นดาวเคราะห์ที่เป็นดาวเคราะห์แก๊สขนาดยักษ์ หกสิบสี่ ดวงครับ ใช้เวลาไปกว่า หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด ชั่วโมง แล้วก็ไปเจอดาวเคราะห์ที่เป็นน้ำแข็งคล้ายๆกับดาวเนปจูนนะฮะ อีก สามสิบแปด ดวง ทำงานกับดาวเหล่านี้ไป แปดร้อยสามสิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ค้นพบ ดาวเคราะห์หินที่มีคุณสมบัติคล้ายกับโลกนะครับ คล้ายโลก คล้ายดาวอังคาร คล้ายดาวศุกร์ ดาวพุธนะฮะ ของเรานะครับ อีก สามสิบเอ็ด ดวง โอ้โห ส่องออกไป ทั่วอวกาศเนี่ยนะ มีดาวเคราะห์หินอยู่แค่ สามสิบเอ็ด ดวงนี่เหรอ ในระยะที่เจมส์เว็บสามารถถ่ายได้ แล้วก็ทำงานไปกับดาวเคราะห์หินเหล่านี้นะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ชั่วโมง นะครับ สำรวจดาวไปร้อยกว่าดวงครับ ในระยะ สาม ปีได้ข้อมูลกลับมาให้นักวิจัยมากมายนะครับ เริ่มต้นจากดาวเคราะห์แก๊สขนาดใหญ่ก่อนนะฮะ ดาวเคราะห์แก๊สขนาดใหญ่เป็นดาวที่สำรวจได้ง่ายนะฮะ เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยมีอุณหภูมิสูงมาก แล้วก็มีความสว่างอยู่ในตัวด้วยนะฮะ ต้องการแสงที่ส่องไปถึงหรือส่องผ่านเล็กน้อย ก็สามารถได้ข้อมูลจากดาวเคราะห์แก๊สขนาดยักษ์ที่มีลักษณะคล้ายๆพวกดาวพฤหัสนะฮะ แสดงว่าในระบบดาวที่อยู่นอกระบบของเราเนี่ยนะฮะ นอกจากดาวฤกษ์ที่ก่อตัวสำเร็จแล้วเนี่ย ดาวฤกษ์ที่ก่อตัวไม่สำเร็จแล้วมีลักษณะคล้ายๆกับดาวพฤหัสดาวเสาร์ก็มีเยอะมากนะครับ เนี่ยเจอได้ถึง หกสิบสี่ ดวงเลยนะฮะ แล้วก็สำรวจได้ง่าย บางดวงเนี่ยมีอุณหภูมิสูงถึง เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบ องศาฟาเรนไฮต์ หรือคิดเป็นองศาเซลเซียสคือ สี่พันสองร้อยสามสิบ นี่คือจุดไม่ติดนะครับ เป็นดาวฤกษ์ที่จุดแล้วไม่สว่างนะฮะ แต่มีอุณหภูมิสูงถึง สี่พันสองร้อยสามสิบ เพราะว่าข้างในเนี่ยเป็นแก๊สที่มีความสับสนวุ่นวายนะครับ มีปฏิกิริยาเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ข้อมูลจากดาวเคราะห์แก๊สยักษ์เหล่านี้นะครับ มันจะทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถเข้าใจพฤติกรรมของดาวเหล่านี้ได้ แล้วก็เปรียบเทียบกับระบบสุริยะของเรานะฮะ เราจะเข้าใจถึงการก่อตัวของมันได้ ข้อดีของกล้องเจมส์เว็บนะครับ มันคือชุดกล้องถ่ายภาพจักรวาลที่พัฒนาต่อจากฮับเบิลนะฮะ ฮับเบิลเนี่ยมีกล้องที่เป็น visible light ก็คือถ่ายภาพที่ แสงที่ตาเรามองเห็นได้นะฮะแล้วอีกชุดหนึ่งก็น่าจะเป็นแสงที่ใกล้อินฟราเรดแต่ไม่ได้ใกล้มากนะครับในขณะที่ James Webb เนี่ยมีกล้องถึงสามชุดนะฮะเป็นกล้อง Visible Light หนึ่งตัวแล้วก็เป็นกล้องที่เป็น Near Infrared ซึ่งใกล้เข้าไปนะคือเข้าข่ายอินฟราเรดไปแล้วนะนะฮะผมเดาว่าน่าจะประมาณ เก้าร้อย กว่านาโนมิเตอร์ขึ้นไปนะฮะก็คือสามารถถ่ายภาพในระดับอินฟราเรดได้แล้วแล้วมันยังมีอีกชุดหนึ่งที่เป็นกล้อง Mid Infrared ครับคือเข้าไปลึกถึงระดับ ส่วนตรงกลางของเลนส์แสงของอินฟราเรดเลย มันจึงทำให้เจมส์เว็บเนี่ยสามารถถ่ายภาพห้วงลึกได้ดีมากๆนะครับ ถ่ายในในระดับที่ตามองไม่เห็นเนี่ยได้ข้อมูลมาเยอะมาก แล้วก็ยังส่งผลให้เจมส์เว็บเนี่ยมีความไวต่อสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้ามากๆด้วยการมีกล้องถ่ายภาพของเจมส์เว็บที่มันสามารถถ่ายภาพได้ละเอียดมากๆแล้วก็อยู่ในช่วงที่เป็นอินฟราเรดลึกมากๆเนี่ยนะครับมันจะทำให้ปรากฏการณ์ในการถ่ายภาพดาวเคราะห์บางดวงหรือดาวฤกษ์บางดวงที่มีการทรานสิตตัดกัน นะฮะที่คือเราจะเห็นดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลๆได้เนี่ยก็ต่อเมื่อ เราเล็งไปที่ดาวฤกษ์ดวงดวงหนึ่งใช่ไหมครับแล้วถ้ามีดาวบริวารที่เป็นดาวเคราะห์เนี่ยจังหวะที่เขาโคจรผ่านเนี่ยมันจะเรียกว่าทรานสิตทรานสิตคือการตัดผ่านแสงซึ่งการตัดผ่านแสงเนี่ยถ้ากล้องเรามีประสิทธิภาพมากพอเนี่ยนะฮะมันจะสามารถถ่ายค่าสเปกตรัมที่เล็ดลอดนะฮะมันจะวิ่งแสงจากดาวฤกษ์มันจะวิ่งทะลุผ่านชั้นบรรยากาศในระยะใกล้ของดาวเคราะห์ดวงนั้นเสร็จแล้วมันจะมีปรากฏการณ์ความแปรเปลี่ยนความกระเจิงของแสงในสเปกตรัมต่างๆซึ่งทำให้เราสามารถอ่านค่าได้ว่า ดาวเคราะห์ดวงนั้นน่ะ มีก๊าซหรือว่ามีสภาวะแบบไหนบ้าง เยอะเป็นพิเศษนะฮะซึ่งส่วนใหญ่ดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลๆออกไปเราถ่ายออกมาเนี่ยเราเห็นแต่มีเทนครับมันคล้ายๆกับเนปจูนหรือยูเรนัสเลยคือมีความเข้มข้นของมีเทนสูงมากเพราะว่าการหักเหของแสงเนี่ยมันสะท้อนออกมาแล้วทำให้เราอ่านค่าสเปกตรัมเหล่านั้นได้ว่ามีมีเทนเยอะมากนะครับมันก็ทำให้เราเข้าใจว่า ดาวเคราะห์นอกระบบหรือว่ากาแล็กซีที่อยู่ห่างไกลเนี่ยนะครับมันมีองค์ประกอบอย่างไรบ้างนะฮะซึ่งเราจะเข้าใจมันมากขึ้นว่ามันก่อตัวขึ้นอย่างไรและมันจะมีความเป็นอยู่อย่างไรและจะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคตอ่าโอ้โหสุดยอดมากนะสามปีที่ผ่านมาแล้วถ้าเกิดดาวดวงไหนโดยเฉพาะดาวเคราะห์หินที่เราสามารถ detect หรือว่า จับข้อมูลได้แค่สามสิบเอ็ดดวงนะฮะถ้าดาวดวงไหนมีคาร์บอนไดออกไซด์เยอะ ดาวดวงไหนมีของเหลวที่มีน้ำเจมส์เว็บก็จะอ่านค่าสเปกตรัมเหล่านั้นได้ แล้วก็จะรายงานให้นักวิจัยนะฮะเก็บข้อมูลมาให้นักวิจัย นักวิจัยก็เอามาวิเคราะห์ต่อได้ มันทำให้เราสามารถมองหาดาวเคราะห์หินที่มีโอกาสที่จะมีสิ่งมีชีวิตได้ด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่เจมส์เว็บทำขึ้น คุณลอตริงเกอร์บอกว่าเราสามารถวัดสเปกตรัมของดาวเคราะห์เหล่านี้ได้ และไม่เพียงแค่บอกว่ามันมีน้ำหรือคาร์บอนไดออกไซด์เท่านั้น แต่เราสามารถเรียนรู้ภายในดาวเคราะห์มันได้นะครับ ว่าบรรยากาศเนี่ยมันมีการผสมกันหรือว่ามี หรือว่าดาวเคราะห์ดวงนั้นเนี่ยนะฮะได้รับความร้อนจากแรงน้ำขึ้นน้ำลง ที่มีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นหรือไม่โอ้โหเรารู้ได้ขนาดนั้นครับว่าดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลออกไปมากๆเนี่ยมีน้ำขึ้นน้ำลงหรือไม่เนี่ยอย่างดาวเคราะห์นอกระบบดวงแรก ที่ JWST เขาไปสำรวจก็คือดาวที่ชื่อว่า วาร์ป สามสิบเก้า บี นะนะฮะนี่ดวงนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นภาพกราฟิกนะ มันไม่ได้ถ่ายรูปมาจริงๆแบบนี้นะ <laughs> อย่าเข้าใจผิด <laughs> คือคือเราไม่ได้ข้อมูลมาชัดขนาดนี้หรอก ดาวเคราะห์วาร์ป สามสิบเก้า บี เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเท่าดาวเสาร์นะครับ มีมวลน้อยกว่าหนึ่งในสามของมวลดาวพฤหัสบดี แล้วก็อยู่ห่างจากโลกของเราไปประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ปีแสงนะฮะ แล้วข้อมูลที่ได้จาก วาร์ป สามสิบเก้า บี ที่ได้จาก JWST นี้นะครับ ยังเป็นชุดข้อมูลที่ไม่เหมือนใครด้วยนะครับ เพราะว่าหน่วยงานอื่นๆ เขาก็ได้สังเกตดาวเคราะห์ดาวดวงเดียวกัน โดยใช้เครื่องมืออื่นนะครับในการวิเคราะห์ แต่ว่าข้อมูลที่ได้จาก JWST เนี่ยโอ้โห มันมันบอกเราเยอะมากอะอย่างเช่น วาร์ป สามสิบเก้า บี เนี่ยมีน้ำและมีคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะ แล้วเราก็ยังไปเจอหลักฐานที่บ่งบอกว่ามีซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นบนดาวดวงนี้ด้วย สิ่งที่ลอตริงเกอร์บอกก็คือตอนนี้นะครับ เจมส์เว็บเน้นการศึกษาดาวเคราะห์ทีละดวง เราเริ่มสร้างตัวอย่างจากดาวเคราะห์จำนวนมาก พอเรามีข้อมูลมากพอเราก็จะเริ่มสรุปผลออกมาได้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ผู้คนข้อมูลทั้งหมด สาม ปี ของ James Webb หรือ JWST ตัวนี้นะครับ ได้มีการอัปโหลดขึ้นไปเป็นแดชบอร์ดนะครับทำให้เราสามารถเข้าไปค้นคว้าพารามิเตอร์ หรือไปเอาข้อมูลบางส่วน เพื่อเอาไปทำงานวิจัยเล็กๆ น้อยๆ ของคุณเองได้นะครับ นี่เขาเปิดเป็น Open Data ให้เลยนะครับ มีแดชบอร์ดแล้วนะครับ อยู่บนเว็บเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ นะฮะ description ลงใน description ด้านหน้านี้นะครับด้านล่างนี้ ให้ดูว่าถ้าคุณจะไปดูแดชบอร์ดของ James Webb ที่เขาทำขึ้นมา จะไปดูได้ที่ไหน เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง และทั้งหมดนี้คือผลงานของกล้องโทรทรรศน์อวกาศที่ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยมีมา James Webb Space Telescope เรื่องเล่าอวกาศ